สวัสดีค่ะ วันนี้ Sale เอ็มพามาชมรถกระบะ สี่ ประตูค่ะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า Z Edition ค่ะ สี่ ประตูตัวเตี้ยนะคะ ท่านใดมองหารถใช้งานนะคะ มองหารถสภาพดีค่ะ รถยนต์ปี สองพันสิบเก้า เครื่อง สองจุดสี่ ค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่นตัว E นะคะ ล้อแม็กนะคะ ก็มีริ้วรอยค่ะ รถยังไม่ได้เก็บงานนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยนะคะ สองจุด มีรอยเล็กน้อยค่ะ ดูฝาท้ายกัน Z Edition นะคะ เครื่องดีเซลค่ะ ภายในจะเป็นเบาะผ้านะคะ มีรอยนิดหน่อยค่ะ ทั่วไปนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ แบบ หก สปีดค่ะ ไปชมภายใน อ่า นี่ฝั่งคนขับค่ะ สีในกล้องเฟดนิดนึงนะคะ ของจริงสีดำค่ะ ยังไม่ได้ล้างเก็บงานนะคะ ยังไม่ได้ซักเบาะซักพรม โอเค เลขไมล์นะคะ อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยสิบหก กิโลเมตรค่ะ ไม่ต้องตกใจไปเลขไมล์สองแสนระยะเข้าศูนย์ตามรอบเลยค่ะ เช็คตามรอบนะคะ กระจกไฟฟ้าค่ะ รุ่นนี้เป็นตัว E นะคะ โอ้ คันนี้สวยเลยค่ะ ขอบประตูอะไรคือสวยเลยนะคะ กริบเลย เราดูเครื่องกันสักหน่อย ฝากระโปรงไม่มีบุบเลยค่ะ โอ้ เลขไมล์สองแสนกว่าแต่ สภาพคือสวยเลยค่ะ โอเค ว้าว โอ้ สวยค่ะ อันนี้พูดกันแบบ อันนี้เห็นของจริงคือไม่อวยเลยนะคะ โอ้ เลขไมล์ เลขไมล์สองแสนกว่าแต่น็อตไม่ขยับเลย ว้าวเลยค่ะ นี่โซเอ็มก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะคะคันนี้ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลย ปีสองพันสิบเก้าค่ะ น็อตไม่ขยับเลยค่ะ เพจนะคะ เรียบเนียน หน้าเดิมค่ะ น็อต นะคะ แอล อาร์ ไม่มีขยับเลยเหมือนเดิมนะคะ จุดรอยม้าเขาโอ้ สวยจริงค่ะ สวยจริงแบบไม่จกตาเลย มีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆทั่วไปนะคะ แต่คือฝาเดิมแล้วน็อตไม่ขยับเลยค่ะ ยางยี่สิบสี่ด้วยนะคะ โอ้ จัดเลยค่ะกับคันนี้นะคะ รีโว่สี่ประตูเตี้ยนะคะ สี่ประตู ตัว E ค่ะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ Z Edition จัดเลยวันนี้ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ออกห้างป้ายแดงนี่ หกแสน กว่าเลยนะคะ หั่นเลยค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ รถปี สองพันสิบเก้า รถยนต์ทั้งหมด หก ปี เข้าศูนย์ตามรอบนะคะ เลขไมล์สองแสน สองแสนหนึ่งนะเมื่อกี้นี้ไม่ ไม่มีผลเลย เพราะรถสวยไม่มีสนิมด้วยนะคะ กระจกก็ยังกระจกเดิมโตโยต้าเลย โอ้โห กระจกโตโยต้านะคะ ป้ายภาษีจะหมดสิงหาหกแปดค่ะ ว้าวเลยค่ะ ว้าวจริงๆ ริ้วรอยทั่วไปที่น้องเราวงไว้นะคะ ทั่วไปอันนี้บุบนิดเดียวเองค่ะนะคะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะโหกระจกเดิมโตโยต้าทุกบานเลยค่ะ ชมรถได้ที่ RDDCarCenter นะคะ สาขาเทพารักษ์สมุทรปราการค่ะ เข้าชมรถได้นะคะ เราเปิดอีกทีนะคะ จะเป็นวันพุธที่ สิบหก ค่ะ วันพุธที่ สิบหก ชมได้เลยนะคะ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ ขอบยางก็ยังดีอยู่ รถไม่ตากแดดเลยนะคะ ว้าวเลยคันนี้ ว้าวเลยค่ะ ไมล์สองแสนหนึ่งไม่มีอุปสรรคจริงๆค่ะ รถดูแลบำรุงรักษาอยู่ตลอดนะคะ เบาะไม่มีขาดเลยค่ะ น็อตนะคะ เดิมๆ โอเค ย้ำราคาอีกครั้งนะคะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เครื่อง สองจุดสี่ ปี สองพันสิบเก้า Z Edition นะคะ เป็นตัว E ค่ะ ล้อแม็กปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ยาง อยากดูรูปรถเพิ่มเติมแจ้งเซลเอ็มได้นะคะ แอดไลน์ได้เลยมีลิงก์ คิว อาร์ Code ด้านล่างและเบอร์โทรเซลเอ็มนะคะ หากเซลเอ็มไม่ได้รับสายเซลเอ็มโทรกลับนะคะบางทีอาจจะติดลูกเล็กค่ะ ซื้อสดเราไม่มีบวก แวต นะคะสำหรับลูกค้าจะสนใจจัดไฟแนนซ์เรามีไฟแนนซ์ชั้นนำรองรับนะคะ ดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับ สี่ ปี มีเลือกผ่อนได้ถึงสูงสุด เจ็ด ปีเลยค่ะ ไฟแนนซ์เรามีรองรับหลายที่นะคะ สอบถามกับเซลเอ็มได้ เรื่องดาวนะคะ ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าค่ะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ เราไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแอบแฝงนะคะ เราคุยกันตรงๆว่ามี ตัวไหนที่เราต้องชำระนะคะ เรื่องประกันภัยหรือตัวไหนแจ้ง เซลเอ็มแจ้งหมดนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เซลเอ็มขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ก็เจอกันใหม่อีกทีวันอังคารนะคะ วันอัง เอาขออภัยค่ะ วันพุธค่ะ วันพุธที่ สิบหก เมษายนนะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ วันนี้ก็รดน้ำดำหัวนะคะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ เดินทางนะคะ กลับบ้านนะคะ และมาทำงานอย่างปลอดภัยไปเที่ยวขอให้สนุกนะคะ และเดินทางกลับมาอย่างปลอดภัยค่ะ สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ วันนี้เซลเอ็มขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะคะ เปิดงานหลังสงกรานต์ค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ